วันนี้ผมมาลงพื้นที่หลาย ๆ เขตในกรุงเทพทั้งทั้งตลาดพลูทั้งจอมทอง และตอนนี้ผมก็อยู่ที่บางขุนเทียนครับ พวกเรามาเยี่ยมพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะยืนยันว่าพวกเรายังยืนเคียงข้างกับพี่น้องประชาชนแม้จะในวิกฤตโควิดนี้ก็ตาม
พรรคก้าวไกลฮะ
นี่เจไว้นะครับ
อ่าขอบคุณมาก
แต่นี่โรงเรียนตกลงเขาหนึ่งกรกฎาคมใช่ไหม อย่างนี้คุณพ่อก็ต้องกลายเป็นคุณครูแทนแล้วถ้าเกิด ต้องเริ่มสอนการบ้านให้เป็น แล้วพี่ได้เงินเท่าเดิมหรือว่าได้เงินเยอะขึ้นเมื่อเมื่อ
ไม่ไม่น้อยลง
เพราะอะไรอ่ะทำไมพี่ได้เงินน้อยลงถ้าเมื่องานมากขึ้น
ปรับราคาค่ารอบลดลง
ก็ปรับราคารอบลดลง
ใช่แล้วก็หักเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นอ่าแล้วก็คนขับก็เพิ่มขึ้น งานงานเยอะขึ้นก็จริงแต่ไม่พองานก็
พี่ได้ไหมห้าพัน ห้าพันสามเดือนหกเดือนนั่นน่ะ
ลงไปแล้วครับยังรออยู่
ได้มีการพูดคุยกันอย่างมากถึงเรื่องมาตรการการช่วยเหลือของทางภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการเงินช่วยเหลือผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับก็คือเข้าไปลงทะเบียนและก็ยืนยันรับสิทธิ์ทางรัฐบาลประกาศว่าจะช่วยเหลือผ่านมาตรการเราไม่ทิ้งกันครั้งนี้แต่พอมาลงพื้นที่ครับก็เจอปัญหาว่าชาวบ้านที่อยู่อาศัยทั่วไปที่ไม่มีความรู้มากนักในระบบอินเทอร์เน็ตก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนในระบบอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ได้
ผมเจอกับน้องๆนักศึกษาที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ที่ไม่มีโอกาสที่ได้รับ เงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทจากเราไม่ทิ้งกันนะครับผมเจอกับพี่น้องที่ทำงานที่ไซต์ก่อสร้างก็เป็นอาชีพที่ไม่ได้เข้าระบบการเยียวยาของรัฐเช่นกันผมเจอผู้สูงอายุหลายคนที่อาจจะยังไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้กับคนหมู่มาก
ยายไปลงทะเบียนยายไปขาย
เออ เนี่ยทำให้หน่อยได้ไหม
ไปขายไอ้ลอตเตอรี่อยู่ บี ที เอส แล้วนี่เลยไม่ได้ขาย แต่ร้านลงไม่ให้แล้วทะเบียน
อ๋อหลานลงให้แล้ว
เราก็ให้หลานดูว่าเราจะพลาดตรงไหนอีกไหมที่ว่ามันจะทำให้เราไม่ผ่าน คือตรงเนี้ยที่ว่าเราไม่รู้ไงเพราะว่าให้หลานลงให้เพราะเราก็ลงไม่เป็นอ่ะก็ให้หลานดูให้เช็คให้ว่าเออมุกดูดีๆนะว่ามันจะผ่านไหมตรงไหนที่เราผิดอีกเพราะว่าถ้าเราไม่ได้อ่ะเราก็คิดหนักเพราะว่าลอตเตอรี่อย่างเงี้ยเราขายอย่างเงี้ยเล่มเดียวเองพี่ แล้วหนูกว่าจะออกวันที่สองอ่ะจะพอกินไหมล่ะทุกวันนี้มันจะแย่อยู่แล้วอ่ะเราเราจะรอเงินห้าพันไม่ไหวอ่ะยังแทบจะไปกู้ออมสินกู้อะไรแล้วเนี่ยจะไม่จะไม่รอแล้วไงเพราะว่าเราทนไม่ไหวแล้ว
นี่วันนี้ผมคุยมานะกับชาวบ้านหลายคนเลยนะส่วนใหญ่ก็พูดคล้ายๆกันว่าทำไมต้องมาแบบมาลงทะเบียนแบบนี้
จึงทำให้สังเกตได้ว่ามาตรการของรัฐครั้งนี้ที่ออกมาประชาชนผู้เดือดร้อนจริงๆประชาชนผู้ใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยจะต้องใช้ความเสี่ยงเข้าไป ในการเข้าถึงมาตรการของรัฐใช่หรือไม่แต่ก็ยังไม่ทราบว่าเขาเนี่ยจะเป็นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจากระบบของทางภาครัฐให้เข้ามา รับสิทธิ์ตรงนี้หรือเปล่า คุณพี่ได้ออกข้างนอกบ้างหรือเปล่า
ไม่ออก
ไม่ได้ออกเลยใช่ไหมแล้วปกติทำงานที่ไหน อ๋อทำงานอยู่กับบ้านรับจ้าง
อ่ะ
แล้วไปลงทะเบียนได้นั่นหรือยังเราไม่ทิ้งกัน
ไปลงแล้วค่ะ
แล้วเขาส่ง เอส เอ็ม เอส กลับมาว่าไง
ยังเลย
ยังไม่ส่ง เอส เอ็ม เอส กลับมาเลยเหรอ
อืม
แล้วแล้วแล้วตอนลงทะเบียนเนี่ยครับสำเร็จหรือเปล่า
สำเร็จ
ลงเองป่ะ
ค่ะ
ลงเอง แล้วเขาแจ้งกลับมาว่าไง
ยังอยู่ในการตรวจสอบอยู่
อยู่ในการตรวจสอบ
เข้าไปดูแล้ว
ยังไม่มี เอส เอ็ม เอส กลับมา
ยังเลย
แล้ว
แล้วพี่พี่อยู่บ้านอันนี้อยู่กับใครอ๋อแล้วไม่ได้ทำงานไหมครับ
วันนี้หยุดค่ะ
อ๋อแล้วลงทะเบียน ห้าพัน บาท
ก็ ลงไปแล้วค่ะขายของตลาด
แล้วได้ไหม เขาส่ง เอส เอ็ม เอส ว่าเราได้ไม่ได้ไหม
ยังไม่ได้รับอะไรนะคะ
แล้วยังมีอีกพวกครับที่ ตรงเกณฑ์แน่ๆแต่เงินออกช้าเหลือเกินนะครับซึ่งวันสองวันสามวันของคนแต่ละคนเนี่ยมันมีค่ามากๆนะครับเพราะว่าหนี้เนี่ยไม่เคยหยุดดอกเบี้ยก็ไม่เคยหยุดนะครับรัฐสวัสดิการเนี่ยมันคือการที่ช่วยเหลือทุกคนอย่างเท่าเทียม โดยการที่เราไม่เลือกว่าเราจะให้ใครบางคนหรือรัฐทำหน้าที่สงเคราะห์ประชาชนแต่บริการทุกอย่างควรจะเท่าเทียมว่าคุณรวยคุณจนคุณแก่หรือคุณจะเป็นเด็กนะครับ
ใช่ไหมใช่ไหม แต่ว่าอย่างที่ คุณบอกว่าให้ควบคุมไปถึงสิบสี่ล้านคนอันนี้เหมาะสมกว่า
ใช่
คนที่เยอะที่ยังไม่ได้อันนี้ให้แค่ให้หกเดือนแต่ว่าให้ให้ให้กลุ่มเก้ามันไม่มันไม่ไม่สมควรให้ครอบคลุมดีกว่าใช่ใช่อย่างนั้นดีกว่า
อย่างที่ผมบอกนะครับตอนนี้ประชาชนกลั้นหายใจอยู่ไม่รู้ว่าจะหมดลมหายใจกันไปเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นอยากจะสนับสนุนให้รัฐเร่งเข้ามาช่วยเหลือเขายังต้องการ วิธีการช่วยเหลือแบบที่สามารถเข้าถึงได้ทุกกลุ่มอยู่ไม่ว่าจะเป็น call center ก็ดีไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรให้ก็ดีเนี่ยเพื่อที่จะช่วยให้เขาเข้าถึงได้อย่างเร็วที่สุดผมก็เลยมารับฟังเขาแล้วเมื่อสภาเปิดเมื่อไหร่ก็จะเอาความทุกข์ร้อนของเขาไป อภิปรายต่อแล้วก็พยายามจะสื่อสารให้กับรัฐบาลได้รับทราบหวังว่าจะเป็น กำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับพ่อแม่พี่น้องหลากหลายสาขาอาชีพแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสามารถที่จะ หลุดพ้นจากวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันครับ สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตอวยพรวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ให้ทุกท่านมีความสุขเราอาจจะไม่ได้ออกไปสนุกข้างนอกเหมือนอย่างปีก่อนๆแต่ว่าเราก็สามารถที่จะดูแลครอบครัวดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลพี่น้องของเราเป็นสงกรานต์แบบใหม่แต่ว่าอย่าให้หมดกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ๆครับ